สาธิตวิธีการใส่หัวพิมพ์เข้าเครื่อง Sbarco รุ่น T โฟร์ อี เอส กับ T โฟร์ Plus นะครับวิธีการใส่จะใส่เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ กรณีที่ลูกค้าสั่งหัวพิมพ์ไปใส่เองนะครับ ก็ให้ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือให้เราสังเกตตรงหัวพิมพ์ด้วยนะครับ หัวพิมพ์จะเป็นเส้นเล็กๆดำๆยาวแบบนี้นะครับ ตรงขอบดำๆนี่นะครับ อ่าอย่ามืออย่าไปโดนมันนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เป็นแบบหัวพิมพ์อาจจะแตกได้นะครับ อย่าไปกดมันนะครับ โอเค วิธีการใส่ก็คือ ให้ไอตัวสามเหลี่ยมนี้ครับมันจะเป็นตัวกดหัวพิมพ์ให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างช่องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบ่าของตัวมันจะมีช่องให้เราสไลด์หัวพิมพ์เข้าไปนะครับ วิธีการก็ให้เราใส่ทางด้านซ้ายก่อนนะครับ แล้วค่อยดันทางขวาขึ้นนะครับ โอเค ก็จับมาในรูปแบบนี้นะครับ อ่าโอเค ดันเข้าไปนะครับ อ่าให้เราใส่ทางซ้ายก่อนนะครับ โอเค ใส่ทางซ้ายเสร็จนะครับ จะเห็นว่าทางขวามันโผล่ไว้แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็ทางขวาก็เลื่อนขึ้นนะครับ ปรับขึ้นไป นี่นะครับ มันจะเป็นสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ให้ทางซ้ายเข้าก่อนแล้วทางขวาค่อยดันเลื่อนขึ้นนะครับ มันก็จะได้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ